สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีเด็กๆอนุบาลสองที่รักของคุณครูทายทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยต้นไม้ที่รัก Dear Plants เราไปดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานแรกของเรานะคะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ใบงานนี้เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคุณครูทายจะให้ทำอะไรคำชี้แจงให้นักเรียนระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับคำที่คุณครูทายกำหนดให้ มาดูนะคะว่าคำแรกคุณครูทายกำหนดให้คือคำว่าอะไร คือคำว่า ราก รูปไหนนะที่คือรูปของรากต้นไม้ รูปที่หนึ่งหรือเปล่า รูปที่สอง หรือรูปที่สามเอ่ยติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ รูปที่สามก็คือรากของต้นไม้นั่นเอง เด็กๆก็ระบายสีเลย ต่อมา ข้อที่สอง อ่านว่า ใบ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง หรือรูปที่สามนะ รูปไหนเอ่ยคือใบ ใช่แล้วค่ะ รูปที่สามนั่นเองคือใบ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ชุบแบบนี้ ต่อมา คำนี้อ่านว่า ดอก เอ ส่วนไหนคือดอกนะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า หนึ่ง สอง หรือสามเอ่ย รูปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ รูปนี้เลย ที่เป็นดอกไม้เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ชุบแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อต่อมานะคะ อ่านว่า ผล เอ อันไหนนะคือผล หนึ่ง สอง หรือสาม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วระบายสีเลยค่ะ นี่คือผล คุณครูทายระบายสีแดงนะคะ คล้ายๆผลแอปเปิลเลย ต่อมา สุดท้ายนะคะ คำว่า ลำต้นนั่นเอง เอ๊ะ อันไหนคือลำต้นนะ มาดูนะคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง หรือว่ารูปที่สามนะ ที่เป็นลำต้น รูปไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปนี้เลย รูปที่หนึ่งเลย ที่แสดงถึงลำต้นของมันนั่นเอง ใบงานนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานถัดไปกันนะคะ ใบงานนี้มีคำคล้องจองให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองพร้อมๆกับคุณครูทายนะคะ เริ่มกันเลย ต้นไม้ให้คุณ ไม่ทราบนามผู้แต่ง เริ่มเลยค่ะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา แล้วใบงานนี้นะคะ พอเด็กๆอ่านคำคล้องจองตามคุณครูทายแล้ว เด็กๆก็วาด วาดภาพต้นไม้นะคะ คือให้เด็กๆวาดประโยชน์ของต้นไม้ ว่าต้นไม้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ ที่เราสามารถนำต้นไม้ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรา เด็กๆลองนึกสิคะ คุณครูทายนึกออกแล้วนะคะ นี่คุณครูทายนึกออกแล้วว่าเก้าอี้ที่คุณครูทายใช้เป็นประจำอยู่ในบ้าน มีตัวหนึ่งค่ะที่ทำจากไม้ คุณครูทายก็จะวาดเก้าอี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่เป็นเก้าอี้ ไว้นั่งกินข้าว นี่ค่ะ คุณครูทายก็จะวาดเลยค่ะ เป็นเก้าอี้ไม้ เอ๊ะ ถ้าเด็กๆคิดออกอีก เด็กๆสามารถวาดได้เพิ่มเติมเลยนะคะ มีอะไรอีกนะที่ทำจากไม้ หรือไม้สามารถทำทำอะไรได้บ้าง ไม้สามารถนำไปทำบ้านได้ด้วย เด็กๆก็สามารถวาดบ้านได้เลยนะคะ นี่ เพราะบ้านใช้ทำเป็นเสาแบบนี้นะคะ เอาต้นไม้ไปทำเป็นเสาบ้านของเราแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ใบงานถัดมานะคะ ใบงานนี้คือให้นักเรียนลากเส้นจับคู่กับประโยชน์ของต้นไม้ให้สัมพันธ์กัน เด็กๆมาดูนะคะ ว่าประโยชน์ของต้นไม้ ดูคำแรกเลยค่ะ คำแรกนี้นะคะ นี่คำที่หนึ่งนี่ก็คือคำว่าบ้าน เอ รูปไหนเอ่ยที่บอกว่าต้นไม้สามารถนำไปทำบ้านได้ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเห็นเด็กๆลากเส้นเลยค่ะ ต่อมา ต้นไม้ นำไปทำเป็นที่อยู่อาศัย นี่คำที่สอง ที่อยู่อาศัย ของสัตว์ เอ๊ะ เด็กๆมองเห็นหรือยังเอ่ย ถ้าเห็นแล้วเด็กๆลากเส้นไปเลยค่ะ ต่อมา สาม ต้นไม้ให้ร่มเงา อันไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ต่อมาคำที่สี่ ต้นไม้นำไปทำเป็นกระดาษ เด็กๆเจอหรือยังคะ นี่ลากเส้นไปเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ คำที่ห้า เขาบอกว่าต้นไม้สามารถนำไปทำตู้เสื้อผ้าได้ เด็กๆเห็นหรือยังคะ ลากเส้นไปเลยค่ะ ใบงานนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมา ใบงานนี้คือ ให้เด็กๆ ระบายสีวิธีการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เอ๊ะ วิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของเรานั้น ต้องทำอย่างไรบ้าง ดูรูปที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ รดน้ำ เด็กๆเคยปลูกต้นไม้ไหมคะ ถ้าเคยปลูกเราต้องหมั่นรดน้ำต้นไม้นะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ส่วนตอนกลางวันนั้นเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำต้นไม้วันละสองครั้ง ก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเท่านั้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นไม้ของเรา แล้วก็หมั่นพรวนดินนะคะ หมั่นพรวนดิน รวมทั้งกำจัดต้นหญ้านะคะ ที่เกิดรอบๆต้นไม้ของเราด้วย และสุดท้ายใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้นะคะ มาเริ่มกันเลย คำแรกนะคะ คือคำว่า ดอก อันนี้คือดอกไม้นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมา นี่คือผล เขียนตามรอยปะแล้วเด็กๆก็ระบายสีได้เลยนะคะ ชุบแบบนี้ ต่อมา เป็น ลำต้น เด็กๆเขียนตามรอยปะ ชึบ แล้วก็ระบายสีได้เลยค่ะ ต่อมาคำว่า ราก เด็กๆระบายสีรากได้เลยนะคะ ต่อมาคำว่า กิ่ง และสุดท้ายคำว่า ใบนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เขียนตามรอยปะครบแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีได้เลยแบบนี้ ครูทายเชื่อว่าเด็กๆสามารถระบายสีได้อย่างสวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูทายก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าคุณครูทายจะมีใบงานอะไรมาให้เด็กๆทำอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย